Project Engineer ถ้าคุณเคยรู้จักอาชีพนี้ คุณรู้ไหมว่าเขาทำหน้าที่อะไร แล้วเขาต้องเรียนอะไรมา ถึงจะทำอาชีพนี้ได้ แล้วมันน่าสนใจแค่ไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมธีรพันธ์จิรันทรชัยสถิตนะครับ จากบริษัท Store House Store House เรารับสร้างโกดังคลังสินค้าและโรงงานนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับ พบกับคุณนุชครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ รัชนีชัยพจน์นะคะ ชื่อนุชนะคะอ่าบริษัท Store House อยู่ตำแหน่งอ่า Project Engineer นะคะ ดูแลสถานที่และดูแลโครงการนี้ค่ะ โปรเจกต์นี้ค่ะ
ครับ Project Engineer ทำหน้าที่ดูแลสถานที่
ค่ะ ค่ะ ก็อ่าควบคุมควบคุมงานให้เป็นตรงให้ตรงตามแบบอะค่ะค่ะเร่งรัดงานหน้างานจากอ่าลูกค้าอย่างเงี้ย
ควบคุม อืมอืม ครับ ดูแลคุณภาพด้วยไหม
ใช่ดูแลคุณภาพค่ะผ่านงานของเราค่ะ
อ่า ครับ มีคนสงสัย
ค่ะ
เอ๊ะ แล้ว Project Engineer นี่ต้องจบอะไรมาคุณนุช
ก็จบวิศวกรรมโยธาค่ะ แล้วก็
ครับ
อ่าอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิตอะไรเงี้ยค่ะสาขาที่เกี่ยวข้องอะค่ะในการในเรื่องการทำงานอะค่ะค่ะเป็น
ครับ ครับ ก็คือ field ทางก่อสร้างครับมีพื้นฐานก่อสร้าง
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ แล้วคุณนุชทำงานมากี่ปีแล้วครับ อุ้ย ถามได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้ค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้บอกอายุไปแล้ว <laughs> โอเค
<laughs> อยู่มา สิบสาม ปีแล้วค่ะ เกือบ สิบสี่
<laughs>
ปีแล้วค่ะ อยู่วงการก่อสร้างอะค่ะก็ทำธุรกิจมาหลายรูปแบบอะค่ะทั้งคอนโดมิเนียม
อ่า ครับ
ทั้งห้างสรรพสินค้า
อืม
อ่าแล้วก็โรงภาพยนตร์รัชดาลัยอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
อ่าค่ะโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาคารสูงๆอะค่ะ อาคารสูงใช่สี่สิบห้าสิบชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาคารสูง อ่า หมู่บ้านอะไรมีทำไหมครับ
หมู่บ้านมีค่ะจัดสรรค่ะจัดสรรค่ะระบบอ่าพวกงานเกี่ยวกับโครงการที่เป็น
หมู่บ้านจัดสรรอืม
low rise ต่างๆนะคะก็ผ่านงานมาค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกัน
อืม แล้วแล้วโกดังนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับเนี่ย
โกดังก็เป็นครั้งแรกค่ะเป็นเป็น
รู้สึกไงครับครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นดีนะคะแบบเอ่อมีความหลากหลายดีอะไรเงี้ยนะคะ
ตื่นเต้นไหม อ่ะ <laughs> แล้วก็
<chuckles> ในการก่อสร้างอะค่ะ
คือชีวิตจะได้แบบสัมผัสงานทุกรูปแบบ
ใช่ค่ะสัมผัสงานได้หลายอย่างอะค่ะ
อืม บ่งบอกว่าประสบการณ์สูงนะครับ <laughs> ทีนี้มีคนเขาสงสัยว่าในโครงการเราเนี้ยมีพี่หนึ่งเป็น พี ดี Project Director กับพี่นุชเป็น
ค่ะ ค่ะ
Project Engineer ต่างกันยังไงสองตำแหน่งนี้
ค่ะ พี่หนึ่งก็เป็นที่ปรึกษาควบคุมเรื่องงานในโครงการทั้งหมดนะคะ
อืม
อ่าก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับให้กับน้องๆที่เป็น engineer หน้างาน
อืมอืม
site Eng project Eng ให้คำปรึกษาให้
อืมอืม อืม
อ่าเทคนิคการทำงานอะไรพวกเนี้ยค่ะว่าให้ไปตรงไปตามแบบเงี้ย
ก็ อ่า
อ่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้อะไรให้เผื่ออาจจะมีงาน
ครับ อืม
off ตัดกันก็คืองานมีสิ่งกีดขวางหรือว่าเอ่อมีการทำงานจอยรวมกันระหว่างไฟฟ้าระบบอะไรต่างๆอะไรพวกนี้กับงานก่อสร้างเนี้ยก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆอะค่ะในใน engineer
ครับ ครับ อ่า ครับก็คือพี่หนึ่งเองก็เป็น Civil Engineer เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ดูภาพรวม แล้วก็ประสานงาน
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาแก้ไขปัญหา
ต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ ให้กับน้องๆนะคะค่ะ
ให้น้องๆ อ่าโอเค
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่นุชมาก
ค่ะยินดีค่ะ
ที่มาแบ่งปันความรู้ดีๆ
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าใครเขาอยากสนใจจะเป็น Project Engineer พี่นุชมีอะไรแนะนำไหม
ก็มีแนะนำน้องๆนะถ้ามีใครสนใจก็ศึกษาด้านนี้ให้ให้ให้ดีอะค่ะเรียนรู้กับเทคนิคหน้างานต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับเทคนิคการทำงานขั้นตอนการติดตั้งอะไรพวกเกี่ยวกับวัสดุอะไรพวกนี้ค่ะเราอยากให้น้องๆแบบถ้าสนใจในเรื่องงานนี้ก็เข้าตัวเจาะจงดูขั้นตอนการศึกษามีขั้นตอนการทำงานต่างๆใน YouTube อะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืมอืม คือเดี๋ยวนี้ความรู้มันสามารถหา
ค่ะจากโซเชียลจากออนไลน์ได้อะไรต่างๆค่ะถ้ามีศึกษาค้นคว้าอะไรเงี้ยถ้าสนใจอะค่ะก็จะมีอยู่ใน
เองได้จาก YouTube จาก Google เนาะ อ่า ครับ
YouTube เยอะแยะค่ะ
ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของทุกท่านนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ยังไงถ้ามีโอกาสก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
กดให้ด้วยนะคะ
ครับ Store House ของเรานะครับ เราไม่เพียงทำงานก่อสร้าง เพราะเราส่งมอบ
ค่ะ ความขอบใจ
ความประทับใจผ่านงานของเราครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีครัับบาย
บ